สวัสดีค่ะนักศึกษาขอนำนักศึกษาเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทที่ 4 เรื่องการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ มีเนื้อหาอยู่ 2 เรื่องนะคะ คือ 1. การดำรงชีวิตของพืช 2. การดำรงชีวิตของสัตว์ ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ
เรื่องที่ 1 การดำรงชีวิตของพืช ระบบการลำเลียงน้ำ อาหาร และแร่ธาตุของพืช การทำงานของระบบลำเลียงของพืชประกอบด้วยระบบเนื้อเยื่อ ท่อลำเลียง ซึ่งเนื้อเยื่อในระบบนี้จะเชื่อมต่อกันตลอดทั้งลำต้นพืช โดยทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ อินทรีย์ สารอินทรีย์ และสารละลายที่พืชต้องการนำไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในเซลล์ระบบเนื้อเยื่อ ท่อลำเลียงประกอบด้วย 2 ส่วนใหญ่ ๆ คือ ท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ กับท่อลำเลียงอาหาร เรามาพูดถึงท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุกันก่อนนะคะ ท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุเป็นเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุต่างๆ ทั้งสารอินทรีย์และสารอนินทรีย์ โดยท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุประกอบไปด้วยเซลล์ 4 ชนิดดังนี้ 1. เทคีตเป็นเซลล์เดี่ยวที่มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกยาวบริเวณปลายเซลล์แหลม ทำหน้าที่เป็นท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุต่างๆ โดยจะลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปทางด้านข้างของลำต้นผ่านรูเล็กๆ 2. แวดเซลล์ เป็นเซลล์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แต่สั้นกว่าเทคีส เป็นเซลล์เดี่ยวๆ ที่ปลายทั้งสองข้างของเซลล์มีลักษณะคล้ายคมของสิ่ว ทำหน้าที่เป็นท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุต่างๆ จากรากขึ้นไปยังลำต้นและใบ 3. ไซเลมพาเรนไคมา มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกหน้าตัดกลมรี หรือหน้าตัดหลายเหลี่ยม มีผนังเซลล์บางๆ เรียงตัวกันตามแนวลำต้นของพืช 4. ไซเลมไฟเบอร์ เป็นเซลล์ที่มีรูปร่างยาวแต่สั้นกว่าไฟเบอร์ทั่วๆไป ตามปกติเซลล์มีลักษณะปลายแหลม มีผนังหนากว่าเซลล์ไฟเบอร์ทั่วๆไป ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างค้ำจุน และให้ความแข็งแรงแก่ลำต้นพืช ต่อไปในส่วนของท่อลำเลียงอาหาร เป็นเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร และสร้างความแข็งแรงให้แก่ลำต้นพืช โดยท่อลำเลียงอาหารประกอบไปด้วยเซลล์ 4 ชนิดคือ 1. Sieve tube member เป็นเซลล์ที่มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกยาว เป็นเซลล์ที่มีชีวิต 2. Companion cell เป็นเซลล์พิเศษที่มีต้นกำเนิดมาจากเซลล์แม่ เซลล์เดียวกันกับ Sieve tube member โดยเซลล์ต้นกำเนิด 1 เซลล์จะแบ่งตัวตามยาวได้เซลล์ 2 เซลล์ โดยเซลล์ 1 มีขนาดใหญ่ และเซลล์ 1 มีขนาดเล็ก 3. โพเอมพาเรนไคมา เป็นเซลล์ที่มีชีวิต มีผนังเซลล์บาง มีรูเล็กๆ ที่ผนังเซลล์ ทำหน้าที่สะสมอาหารที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืช และ 4. โพลเอมไฟเบอร์ มีลักษณะคล้ายกับไซเลมไฟเบอร์ มีรูปร่างลักษณะยาว มีหน้าตัดกลมหรือรี ทำหน้าที่ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับท่อลำเลียงอาหาร และทำหน้าที่สะสมอาหารให้แก่พืช การทำงานของระบบการลำเลียงสารของพืช มีหลักการทำงานอยู่ 2 ประการคือ 1. ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุผ่านทางท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ โดยลำเลียงจากรากขึ้นไปสู่ใบ เพื่อนำน้ำและแร่ธาตุไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง 2. ลำเลียงอาหาร ผ่านทางท่อลำเลียงอาหาร โดยลำเลียงจากใบไปสู่ส่วนต่างๆของพืช เพื่อใช้ในการสร้างพลังงานของพืช การลำเลียงสารของพืชมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการต่างๆ อีกหลายกระบวนการ ซึ่งต้องทำงานประสานกันเพื่อให้การลำเลียงสารของพืชเป็นไปตามเป้าหมาย และในส่วนของการแพร่นะคะ การแพร่เป็นการเคลื่อนที่ของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นมากกว่าไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นน้อยกว่า การออสโมซิสเป็นการแพร่ของน้ำจากบริเวณที่มีน้ำมากกว่า ไปสู่บริเวณที่มีน้ำน้อยกว่า การทำงานของระบบลำเลียงสารของพืชต้องใช้วิธีการแพร่หลายชนิด โดยมีท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ และท่อลำเลียงอาหาร โครงสร้างและการทำงานของระบบลำเลียงพืชในน้ำ พืชที่มีท่อลำเลียง เช่น มอส มักจะมีขนาดเล็ก และเจริญในบริเวณที่มีความชื้นสูง มีร่มเงาเพียงพอ เซลล์ทุกเซลล์ได้รับน้ำอย่างทั่วถึง โดยการแพร่จากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่ง ส่วนพืชที่มีขนาดใหญ่จะใช้วิธีการเช่นเดียวกับมอสไม่ได้ จำเป็นต้องมีท่อลำเลียงจากรากขึ้นไปเลี้ยงเซลล์ที่อยู่ปลายยอด โดยปกติแล้วสารละลายภายในเซลล์ขนรากมีความเข้มข้นสูงกว่าภายนอก ดังนั้นน้ำในดินก็จะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าสู่เซลล์ที่ผิวของราก การเคลื่อนที่ของน้ำในดินเข้าสู่ราก ผ่านชั้นคอร์เทกซ์ของรากไปจนถึงชั้นเอนโดเดอร์มิส โดยน้ำจะผ่านจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งทางผนังเซลล์ หรือผ่านทางช่องว่างระหว่างเซลล์ เส้นทางของการเคลื่อนที่แบบนี้ว่า อะโพพลาส โครงสร้างและการทำงานของระบบลำเลียงอาหารในพืช น้ำที่พืชลำเลียงผ่านชั้นคอร์เทกซ์ของรากเข้าสู่ไซเลม มีธาตุอาหารต่างๆ ที่รากดูดจากดินละลายอยู่ด้วย การลำเลียงธาตุอาหารต่างๆ มีความซับซ้อนมากกว่าการลำเลียงน้ำ เพราะเซลล์มักไม่ยอมให้ธาตุอาหารเคลื่อนที่ผ่านเข้าออกโดยอิสระ ซึ่งกระบวนการ เคลื่อนที่ของธาตุอาหารต่างๆ เข้าสู่รากทำได้ 2 วิธีคือ วิธีที่ 1 ลำเลียงแบบไม่ใช้พลังงาน โดยธาตุอาหารจะแพร่จากภายนอกเซลล์ที่มีความเข้มข้นสูงกว่า ไปยังภายในเซลล์ที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า และวิธีที่ 2 คือการลำเลียงแบบใช้พลังงาน ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ของธาตุอาหารแบบอาศัยพลังงาน ที่ทำให้พืชสามารถลำเลียงธาตุอาหารจากเซลล์ภายนอก ที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า เข้ามาในเซลล์ได้ จึงทำให้พืชสะสมธาตุอาหารบางชนิดไว้ได้ ธาตุอาหารที่จะเข้าไปในไซเลมสามารถเคลื่อนผ่านชั้นคอร์เทกซ์ของรากได้โดยเส้นทางอะโพพลาสต์หรือซิมพลาสต์ และเข้าสู่เอนโดเดอร์มิสก่อนเข้าสู่ไซเลม ธาตุอาหารที่พืชลำเลียงเข้าไปในไซเลมนั้น มีสารอนินทรีย์ต่างๆ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของพืช โดยตารางแสดงธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชและปริมาณธาตุอาหารของพืช จากตารางจะเห็นว่าพืชต้องการธาตุอาหารแต่ละชนิดในปริมาณที่ไม่เท่ากัน การให้ปุ๋ยเป็นการเพิ่มธาตุอาหารแก่พืช ถ้าให้มากเกินความต้องการ พืชจะเป็นการสิ้นเปลือง และอาจทำให้พืชตายได้ ธาตุอาหารออกได้เป็น 3 กลุ่มตามหน้าที่ทางสรีรวิทยาและชีวเคมี ดังนี้ กลุ่มที่ 1 เป็นองค์ประกอบของธาตุอินทรีย์ภายในพืชได้แก่ องค์ประกอบของสารประกอบอินทรีย์หลัก และองค์ประกอบของสารประกอบอินทรีย์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเมแทบอลิซึมที่เป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ กลุ่มที่ 2 แบ่งตามการกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ และกลุ่มที่ 3 แบ่งตามการควบคุมแรงดันออสโมติก นักวิทยาศาสตร์ใช้หลัก 2 ประการที่จัดว่าธาตุใดเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช คือ ประการที่ 1 ถ้าขาดธาตุนั้นพืชจะไม่สามารถดำรงชีพ ทำให้การเจริญเติบโตและการสืบพันธุ์ไม่ครบวงจร ประการที่ 2 ความต้องการของธาตุอาหารในการเจริญเติบโตของพืชมีความจำเป็น เพราะจะใช้ธาตุอื่นทดแทนไม่ได้ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ความสำคัญของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคือ พืชมีความสามารถในการนำพลังงานแสงมาตรึงคาร์บอนไดออกไซด์และสร้างเป็นอาหารเก็บไว้ในรูปสารอินทรีย์ โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช แบ่งเป็น 2 ขั้นตอนใหญ่ ๆ คือ ปฏิกิริยาแสงและปฏิกิริยาตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ ปัจจัยที่จำเป็นสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ปัจจัยที่ควบคุมการสังเคราะห์ด้วยแสงสามารถแบ่งเป็นปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ซึ่งปัจจัยภายในจะเกี่ยวข้องกับผลของพันธุกรรมของพืช และปัจจัยภายนอกเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อม ปัจจัยภายในมีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน คือ 1. โครงสร้างของใบ ซึ่งการเข้าสู่ใบของคาร์บอนไดออกไซด์จะยากง่ายไม่เท่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวน ตลอดจนตำแหน่งของปากใบ ซึ่งอยู่แตกต่างกันในพืชแต่ละชนิด 2. อายุของใบ เมื่อพิจารณาใบแต่ละใบของพืชจะพบได้ว่าใบอ่อนสามารถสังเคราะห์แสงได้สูง จนถึงจุดที่ใบแก่ แต่หลังจากนั้นการสังเคราะห์แสงจะลดลงเมื่อใบแก่และเสื่อมสภาพ ใบเหลืองจะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เพราะไม่มีคลอโรฟิลล์ 3. การเคลื่อนย้ายคาร์โบไฮเดรต และ 4. โปรโตพลาสต์ ส่วนปัจจัยภายนอกนะคะ ก็จะประกอบด้วย 5 ปัจจัยด้วยกันก็คือ ปริมาณของ CO2 ความเข้มข้นของแสง อุณหภูมิ น้ำ และธาตุอาหาร มาถึงเรื่องระบบสืบพันธุ์ในพืช การสืบพันธุ์ของพืชที่ไม่มีดอก การสืบพันธุ์ของพืชไร้ดอก เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เพราะเป็นพืชชั้นต่ำ ไม่มีดอก มีอวัยวะต่างๆไม่ครบ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืชไร้ดอกมีวิธีต่างๆ เช่น การแตกหน่อ การสร้างสปอร์ การแบ่งตัว ก็คือ 1. เฟิร์น สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ สปอร์จะอยู่ภายในอับสปอร์ที่อยู่ใต้ใบหรือที่ก้านใบ เมื่อแก่เต็มที่อับสปอร์ซึ่งเป็นถุงเล็กๆ จะแตกออกและปลิวไปตามลม เมื่อตกในที่ที่เหมาะสมก็จะงอกเป็นต้นใหม่ 2. สาหร่าย สาหร่ายเซลล์เดียว สืบพันธุ์โดยการแบ่งตัว สาหร่ายหลายเซลล์ สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์หรือผสมระหว่างเซลล์ตัวผู้และเซลล์ตัวเมีย 3. เห็ด สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ สปอร์จะอยู่ภายในริ้วหรือครีบ ใต้ส่วนหัวที่คล้ายหมวก ส่วนที่เราเรียกดอกเห็ดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของต้นเห็ด ทำหน้าที่สร้างสปอร์ สปอร์เมื่อแก่ก็จะปลิวไปยังที่ต่างๆ เมื่อมีความชุ่มชื้น อาหาร แสงแดด เหมาะสม ก็จะงอกออกเป็นต้นเห็ด 4. รา ราสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ มีลำต้นเป็นเส้นใย รามีหลายสี เช่น สีส้ม สีดำ สีเหลือง หรือว่าสีขาว 5. ยีสต์ ยีสต์มีการสืบพันธุ์2แบบ เมื่อมีอาหารบริบูรณ์จะแตกหน่อเกิดใหม่ เมื่อมีอาหารฝืดเคืองจะสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืชดอก การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอกจะเกิดขึ้นภายในอับเรณู การถ่ายละอองเรณู พืชดอกแต่ละชนิดมีละอองเรณูและรังไข่ที่มีรูปร่างลักษณะและจำนวนที่แตกต่างกัน เมื่ออับเรณูแก่เต็มที่ผนังของอับเรณูจะแตกออก ละอองเรณูกระจายออกไปตามบนยอดเกสรตัวเมีย โดยอาศัยสื่อต่างๆพาไปอย่างเช่น ลม น้ำ แมลง สัตว์ รวมทั้งมนุษย์ เป็นต้น การปฏิสนธิซ้อน เมื่อละอองเรณูตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย ทิวนิวเคลียสของละอองเรณูแต่ละอันจะสร้างหลอดละอองเรณูด้วยการงอกหลอดลงไปตามก้านเกสรเพศเมีย การเกิดผล ภายหลังการปฏิสนธิ ออวุลแต่ละออวุลจะเจริญไปเป็นเมล็ด ส่วนรังไข่จะเจริญไปเป็นผล ผลของพืชบางชนิดอาจเจริญเติบโตมาจากรังไข่โดยไม่มีการปฏิสนธิหรือมีการปฏิสนธิตามปกติ แบ่งผลตามลักษณะของดอกและการเกิดผลออกเป็น3ชนิดคือ 1. ผลเดี่ยว เป็นผลที่เกิดจากดอกเดียว หรือช่อดอกซึ่งแต่ละดอกมีรังไข่เพียงอันเดียว อย่างเช่น ลิ้นจี่ เงาะ ลำไย ทุเรียน 2. ผลกลุ่ม เป็นผลที่เกิดจากดอกหนึ่ง ซึ่งมีหลายรังไข่ อยู่แยกกันหรือติดกันก็ได้ อยู่บนฐานรองดอกเดียวกัน เช่น น้อยหน่า กระดังงา สตรอเบอรี่ 3. ผลรวม เป็นผลเกิดจากรังไข่ของดอกย่อยแต่ละดอกของช่อดอกหลอมรวมกันเป็นผลใหญ่ เช่น ยอ ขนุน น้อยหน่า สับปะรด เรื่องที่ 2 การดำรงชีวิตของสัตว์ โครงสร้างและการทำงานของระบบต่างๆของสัตว์ 1. ระบบหายใจในสัตว์ สัตว์ต่างๆจะแลกเปลี่ยนก๊าซกับสิ่งแวดล้อมโดยกระบวนการแพร่ โดยสัตว์แต่ละชนิดจะมีโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตและสิ่งแวดล้อมต่างกัน 2. ระบบย่อยอาหารของสัตว์ ก็คือการย่อยอาหารในสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดอย่างเช่นปลา กบ กิ้งก่า แมว วัว จะมีระบบทางเดินอาหารสมบูรณ์ ซึ่งทางเดินอาหารของสัตว์มีกระดูกสันหลังประกอบด้วย ปากไปยังหลอดอาหาร ไปกระเพาะอาหาร ไปที่ลำไส้เล็ก และไปยังทวารหนัก 2. การย่อยอาหารในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จะแบ่งเป็นการย่อยอาหารในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ที่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ และการย่อยอาหารในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง แต่มีการเดินอาหารที่สมบูรณ์ 3. ระบบขับถ่ายในสัตว์นะคะ ฟองน้ำก็จะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ เป็นบริเวณที่มีการแพร่ของเสียออกจากเซลล์นะคะ แมงกะพรุนใช้ปากโดยการ แพร่ของเสียนะคะ ไปสะสมในลำตัวแล้วขับออกทางปาก พวกหนอน ตัวแบน ใช้เฟรมเซลล์ ซึ่งกระจายอยู่ทั้งสองข้างตลอดความยาวของลำตัว เป็นตัวกรองของเสียออกทางท่อซึ่งมีรูเปิดข้างลำตัว พวกหนอนตัวกลมใช้เนฟริเดียมรับของเสียมาตามท่อและเปิดออกมาทางท่อซึ่งมีรูเปิดข้างลำตัว แมลงใช้ท่อมัลฟิเกียน ซึ่งเป็นท่อเล็กๆจำนวนมากอยู่ระหว่างกระเพาะกับลำไส้ทำหน้าที่ดูดซึมของเสียจากเลือดและส่งต่อไปทางเดินอาหารและขับออกนอกลำตัวทางทวารหนักร่วมกับกากอาหาร สัตว์มีกระดูกสันหลังใช้ไตสองข้างพร้อมด้วยท่อไตและกระเพาะปัสสาวะเป็นอวัยวะขับถ่าย 4. ระบบสืบพันธุ์ในสัตว์ ประเภทของการสืบพันธุ์ของสัตว์แบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เป็นการสืบพันธุ์โดยการผลิตหน่วยสิ่งมีชีวิตจากหน่วยซางมีชีวิตเดิมด้วยวิธีการต่างๆ ที่ไม่ใช่จากการใช้เซลล์สืบพันธุ์ ได้แก่การแตกหน่อ การงอกใหม่ 2. การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เป็นการสืบพันธุ์ที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ ได้แก่ การสืบพันธุ์ของสัตว์ชั้นต่ำบางพวก และสัตว์ชั้นสูงทุกชนิด ชนิดของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศมีหลายชนิดดังนี้ 1. การแตกหน่อ เป็นการสืบพันธุ์ที่มีหน่วยสิ่งมีชีวิตใหม่เจริญออกมาภายนอกของตัวเดิมเรียกว่าหน่อ 2. การงอกใหม่ เป็นการสืบพันธุ์ที่มีการสร้างส่วนของร่างกายที่หลุดออกหรือสูญเสียไปให้เป็นสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ 3. การขาดออกเป็นท่อน เป็นการสืบพันธุ์โดยการขาดออกเป็นท่อนๆจากตัวเดิม แล้วแต่ละท่อนจะเจริญเติบโตเป็นตัวใหม่ได้ พบในจำพวกหนอนตัวแบน และ 4. พาทีโนโจเนซิส เป็นการสืบพันธุ์ของแมลงบางชนิด ซึ่งตัวเมียสามารถผลิตไข่ที่ฟักเป็นตัวได้ โดยไม่ต้องมีการปฏิสนธิ ต่อไปนะคะ ชนิดของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของสัตว์ มี 2 ชนิดด้วยกันก็คือ 1. การสืบพันธุ์ของสัตว์ที่มี 2 เพศในตัวเดียวกัน โดยทั่วไปไม่สามารถผสมพันธุ์กันภายในตัว ต้องผสมข้ามตัวเนื่องจากไข่และอสุจิจะเจริญไม่พร้อมกัน 2. การสืบพันธุ์ของสัตว์ที่มีเพศผู้และเพศเมียแยกกันอยู่ต่างตัวกัน ในการสืบพันธุ์ของสัตว์ชนิดนี้มีการปฏิสนธิอยู่ 2 แบบก็คือ การปฏิสนธิภายใน และการปฏิสนธิภายนอก การปฏิสนธิภายในคือการผสมระหว่างตัวอสุจิกับไข่ที่อยู่ภายในร่างกายของเพศเมีย สัตว์ที่มีการปฏิสนธิแบบนี้ได้แก่สัตว์ที่วางไข่บนบกทุกชนิด สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม และปลาที่ออกลูกเป็นตัวอย่างเช่น ปลาเข็ม ปลาหางนกยูง ปลาฉลาม ส่วนการปฏิสนธิภายนอก คือการผสมระหว่างตัวอสุจิกับไข่ที่อยู่ภายนอกร่างกายของสัตว์เพศเมีย การปฏิสนธิแบบนี้ต้องอาศัยน้ำเป็นตัวกลางในตัวอสุจิเคลื่อนที่เข้าไปผสมไข่ได้ สัตว์ที่มีการปฏิสนธิแบบนี้ก็ได้แก่ปลาต่างๆ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสัตว์ที่วางไข่ในน้ำทุกชนิด